คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมบุกมาถึงต้นตอของข้าวเม่า ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ไปรู้ว่าวิธีการทำข้าวเม่าในวันนี้เนี่ย เขาเริ่มต้นมาจากตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คุณพ่อ พ่อชื่ออะไรนะครับ
สุพล
คุณพ่อสุพล เดี๋ยวคุณพ่อพาไปดูว่าไอ้อะไรที่เราจะเอามาทำข้าวเม่านี่มันคืออะไร ครับ มันเป็นหยังครับพ่อ เอาหยังมาเฮ็ดข้าวเม่า
ข้าวนะครับนี่
เอาข้าวบ่ มาเบิ่งข้าว แต่ว่าวันนี้ได้ย้อนรอยอดีตที่ผมเคยทำมาสมัยเด็ก ทำให้ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมจะได้มีโอกาสที่จะเก็บเกี่ยว หรือว่าสิ่งที่ผมอยากรู้เนี่ย ไปถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ฟัง ได้รู้ได้เห็นกัน
นี่นะครับ เฮ็ดครับ ข้าวเม่านี่ครับ
ครับ ดูตรงนี้นะครับ รวงข้าวตรงเนี้ยยังเขียวอยู่เลยครับ ผมคิดว่ามันน่าจะดูเหมือนคล้ายๆ จะไม่มีเมล็ด แต่ว่าเดี๋ยวผมขอแกะดูนะครับ นี่มันยังเป็นน้ำนมอยู่เลย คุณพ่อดูสิ อันนี้ยังเป็นน้ำนมอยู่เลย อันนี้ก็เอาไปใช้ได้เหรอครับ
ครับ ครับ ได้ ได้
โอ้
มันเป็นข้าวเม่า ข้าวอ่อน
ครับ
ข้าวอ่อนมันสิราคาหนึ่งนะ ข้าว
ครับ
บัดนี้ม้วนแดงๆ น่ะมันสิเป็นข้าวแก่ มันก็สิราคาหนึ่ง
ครับ อันข้าวอ่อนสิแพงกว่าบ่ครับ
แพงครับ มันกินมันหวาน
โอ้ คุณผู้ชมครับ นี่คือความแตกต่าง อันนี้ทำให้ผม อันนี้เป็นความรู้ใหม่ ข้าวที่ผมเห็นเป็นคล้ายๆ น้ำนมตัวนี้นะครับ จริงๆ ทำเป็นข้าวเม่าได้ แต่ว่า
เป็นข้าวอ่อน
มันจะนิ่มกว่า ไม่ใช่แต่ ก็คือสิ่งที่ข้อดีของมันก็คือมีเนื้อสัมผัสที่นิ่มกว่า แล้วก็ราคาก็จะดีกว่าด้วยซ้ำไป ดังนั้นเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมในการเก็บเกี่ยวตรงเนี้ย เนี่ยที่ยังเขียวๆ อย่างเงี้ย ไปทำข้าวเม่า อันนี้จะเป็นชุดแรกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่าเราสามารถที่จะเก็บรุ่น 2 ได้ เนื่องจากว่าสมมุติว่าเรา ไม่สมมุตินะฮะ อันนี้คือหลังจากที่คุณลุงเกี่ยวตัวนี้เสร็จแล้ว แม่นบ่ครับลุงเกี่ยวอันนี้แล้ว
แม่น
มันจะโป่งขึ้นมาใหม่
โป่งขึ้นมาใหม่
พอโป่งขึ้นมาใหม่ก็จะบ่ได้ใส่ปุ๋ย
บ่ครับ ฝนตกมันก็สิโป่งขึ้นมาเองมัน
คันบ่มีฝนนะครับ
คันมีฝนมันก็บ่ได้โป่งแล้ว
บ่โป่งแม่นบ่ครับผม
บ่ครับ
ก็ต้อง โอ้ มันอย่างน้อยต้องได้สองรุ่นแม่นบ่ครับ
ครับ สองรุ่น
ครับ คุณผู้ชมครับ สองรุ่นของในแปลงนาผืนนี้ มันทำให้เกิดรายได้ขนาดนี้
90 วัน
อีหยังก่อครับ
ข้าวม้วนนี่มันเป็น 90 วัน
ข้าว 90 วัน
ครับ
ครับ มันหมายถึงว่าอันอายุตั้งแต่เริ่มปลูกจนฮอดเก็บเกี่ยวนี่
ครับ
90 มื้อ
ปัก
ครับ
ปักลงไปใส่ดินเนี่ยมันสิ 90 วันนะ บ่ 90 วันเลย
ครับ พอ 90
มันสิเป็นข้าวเม่าไปด้วยเนาะ มันสิพอส่ำนี่
อ๋อ คุณผู้ชมนี่เป็นสิ่งที่ผมตื่นเต้นที่เห็นบอกว่านี่มันเป็นรายละเอียดของการทำนาชนิดหนึ่งก็คือการ ดูระยะเวลาการตั้งแต่ เริ่มปลูก ปักกล้าลงไปในผืนดินผืนนี้นะครับ ระยะเวลาของเขาคือ 90 วัน คุณลุงสามารถนับได้เลยว่า 90 วันตอนนี้ 90 วันเนี่ยข้าวจะออกรวงแบบนี้ พอข้าวออกรวงแบบนี้คือระยะที่เขาเก็บเกี่ยวไปทำข้าวเม่าซึ่งค่อนข้างน่าสนใจมาก
ครับครับแม่น
แต่สมมติถ้าเกินไปจากนั้นล่ะครับคุณลุงครับ
เกิดไปอย่างนั้นมันเป็นเขา เกี่ยวเก็บ ใส่เรานะเป็นเขา
อ๋อก็จะเป็นข้าวที่เป็นข้าวเมล็ดข้าว ข้าวหอมมะลิหรือเป็นข้าวแห้ง
บ่เป็น
ข้าวเปลือก
เขาเปลือกเป็นเขาเปลือกใส่
ข้าวเปลือกไปครับคุณผู้ชมครับนี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของข้าวเม่าน่าชมมากครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกขั้นตอนหนึ่งหลังจากได้ข้าว 90 วันหรือข้าวรวงเขียวๆข้าวน้ำนมขนาดนี้แล้วนะครับเราจะไปดูว่า ข้าวที่จะกลายเป็นข้าวเม่าต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง ตามผมไปดูเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงที่ที่เป็น ขั้นตอนแรกผมได้รวงข้าวอย่างนี้มาแล้วนะครับ ผมจะเอาไปทำอะไรมาดูนะครับ นี่ไงครับ นี่คือข้าวที่ถูกลูดออกมานะครับเป็นข้าวที่ถูกลูดออกมามาดูใกล้ๆได้เลยนะครับ เป็นข้าวที่ถูกลูดออกมาโดยการใช้ ไม่คิดว่าน่าจะเป็นมือหรือว่าจะเป็นวัตอุปกรณ์ชิ้นอย่างใดอย่างหนึ่งที่ลูดเดี๋ยวผมจะไปถามดูข้อมูลว่าเขาจะลูดยังไงแต่ว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเราจะใช้ไม้ไผ่ซึ่งเป็นไม้ไผ่ ซีก จะมาลูดเอาอย่างนี้นะครับผมแต่ใช้มือนี่คงลำบากว่ามันค่อนข้างคมนะครับหลังจากที่ลูดออกมาแล้วเนี่ยมาดูนี่ นี่คือข้าวที่ลูดออกมาแล้วอันนี้เป็นข้าวที่ ไม่มีเมล็ด เป็นข้าวลีบอันนี้คือทิ้งนะครับนี่ผมจับดูนี่เบาหวิวเลยนะครับแต่จริงๆแล้วนี่อยู่ที่นี่ครับ เป็นข้าวที่เพื่อที่จะเอามาตรวจสอบว่ายังมีเมล็ดเต็มอยู่หรือเปล่าตัวที่เป็นเมล็ดเต็มจะเป็นไงครับก็คือตัวที่จมลงไป ส่วนตัวที่ลอยขึ้นมานี่คือไม่มีเมล็ด คนที่ทำข้าวเม่าหรือผู้ผลิตเนี่ยก็จะ ส่งมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เอาทิ้ง นี่ต้องคัดสรรตั้งแต่เอามาทดสอบโดยการให้โดยการแช่ลงในน้ำ เห็นไหมครับ นี่เยอะเลยนะครับโอ้หลายกิโลเลย เดี๋ยวผมจะไปถาม ดูว่าเขา มีการ เด็ดหรือว่ามีการ เอาข้าวออกจากรวงได้ไง คุณผู้ชมครับ ผมได้ข้อมูลอันใหม่ ซึ่งอาจจะทันสมัยขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็คือข้าวที่ยังเป็นรวงอย่างนี้นะครับ ผู้ผลิตก็จะนำมาลงไปในเครื่อง ซึ่งจะทำให้ข้าวนี่หลุดออกจากรวง โดยการใช้เครื่องปั่นเด็ดมันออก โดยการใช้เครื่อง แต่ว่าสมัยโบราณ ซึ่งผมก็ยังจำได้ว่าสมัยโบราณเนี่ยเราจะใช้ไม้ไผ่ซีก ซึ่งเป็นสองอันประกบกันแล้วก็ครูดออกอย่างนี้ ก็จะนั่งครูดกันตอนกลางคืนครับ ก็จะได้พอสมควร แต่ว่าขั้นตอนต่อไปคือการแช่ หนักมากเลยครับ แต่ว่าผมต้องทำให้ได้ครับวันนี้ ผมต้องวางให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับ อ๋อ ตรงนี้นะครับ ตั้งไฟไว้ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม จะเป็นฟืนมากกว่า ตรงนี้จะช่วยประหยัดพลังงาน ก็คือใช้ฟืนแล้วก็เตาซึ่งก่อสร้างมาแบบเรียบง่าย ตรงนี้นะครับ ก่ออิฐแล้วก็ฉาบปูนแบบง่ายๆ ส่วนตัวนี้ก็เป็นกระทะเหล็กนี่แหละครับ แต่ว่าถูกเคลือบหรือฉาบไว้โดยปูนเพื่อไม่ให้เคลื่อนไหวมาก ส่วนน้ำที่ใช้ตอนนี้ ตัวนี้หลังจากนี้เราจะเอามาต้มนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาดู เอ๊ะ ทำไมน้ำเป็นสีเขียว รู้สึกว่าเขาจะต้องใส่สีลงไปในน้ำ นี่เป็นสีผสมอาหารนะครับ คิดว่าก็ใช้ไม่เยอะ เป็นสีผสมอาหารแบบจางๆ เพื่อให้เกิดสีสวยงามในข้าวเม่า ซึ่งปกติเนี่ยถ้าข้าวเม่าเนี่ยจริงๆก็ทานได้ครับ ไม่ต้องมีสีก็ได้ แต่ว่าลักษณะของข้าวเม่า ถ้าสมมุติว่าสีซีดไปเนี่ยก็จะดูเหมือนคล้ายๆว่ามันไม่น่ารับประทาน ดังนั้นคือการต้มใส่สีบ้างเพื่อให้สีเนี่ยเคลือบลงไปในเนื้อของข้าวเม่าหรือเนื้อของข้าวเนี่ยจะทำให้ดูน่ารับประทานมากกว่า ไม่เป็นอันตรายครับ คุณผู้ชมครับ ข้าวเม่าที่นี่กลายเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน ซึ่งทุกคนที่นี่ ผมอยากถามก่อน ทำกันเยอะไหมครับ
ทำเยอะ เกือบหมดบ้านเลย
เกือบทุกบ้านเลยครับ ทำหมายถึงครบวงจรอย่างนี้เลยไหมครับ
บ่ บางคนก็บ่มีขั่วแล้วก็มาจ้างตำ มีรับจ้างตำนำ
ครับ แต่ที่นี่ก็จะมีเครื่องตำ หมายถึงตัวครกกระเดื่องตัวนั้น อย่างนี้ก็รับจ้าง
รับจ้างนะ
บางเจ้ามีแต่นาปลูกข้าวได้
แม่น แต่บ่มีครก
ไม่มีครก แต่อาจจะคั่วมาได้ มีคั่ว แม่น มีที่คั่วไหม
คั่วมา
คั่วมาให้ โอเค เพิ่นคั่วมาให้นะ แล้วก็มาให้ทางนี้ตำ โอ้ ก็มีหลายแบบ
มี
แต่ว่าเกือบทุกบ้านต้องเฮ็ด
เฮ็ด
คือได้เฮ็ดอันนี้ครับ เพราะว่ามันหมายถึงว่าปลูกข้าวกันตลอดทั้งปีเลยบ่ครับ แม่นใส่น้ำแม่น้ำมูล
บ่ เฮ็ดแต่หน้าฝนนี่
โอ้ เฮ็ดเฉพาะหน้าฝน แล้วหน้าอื่นล่ะ เฮาสิเอาข้าวเม่าอยู่ไสกิน
หน้าแล้งบ่มี มีตั้งแต่ทางพุ้นเขามีนาคองเขาจั่งได้เฮ็ด แถวนี้บ่มีนาคองก็บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดแต่หน้าเนี่ย
หมายความว่าข้าวที่เป็นทางพุ่นนาคองยามแล้ง
ยามแล้งเขาก็มีข้าวเม่านาแล้ง
ข้าวเม่านาแล้งเฮาเอามาเฮ็ดคือกัน แต่ว่าไปเอาข้าวจากพุ่นมาเฮ็ดที่นี่
แม่น
ครับ คือว่าเขามีแนวคิดว่าเขามีอัน
เขาก็มีคือกัน มีเครื่องมีหลายคือกัน
โอ้ แสดงว่าแถวนี้ทั้งแถบ
เฮ็ดไปเบิดตำบลเลย
ตำบลโพธิ์ศรีนี่หว่าครับ
แม่น เฮ็ดเบิดตำบล
เอ้า มาดู เอา นี่เทลงไปแล้วครับ เมื่อน้ำเดือด เทลงไปครับ ผมไม่ได้เทเลย นี่ก็เทไป แล้วผมทำไงเนี่ย โอ้ ควันกว่า ต้องใช้ตัวนี้ไหมครับ
ต้องใส่ แต่ก็ใส่หยุดเป็นพักๆ เพราะว่ามันน้ำบ่ทันบกนะ
เหรอครับ
ถ้าน้ำบกเขาจังบ่ได้หยุด
โอ้ นี่คำว่าต้มนี่คือไม่ได้มีน้ำอยู่ข้างบนเลย
บ่ ถ้ามันสิแฉะเกินไป ข้าวสิเหนียว
โอ้ ก็คือแค่ขอให้มีไอน้ำขึ้นมาอ๋อ
แม่น พอให้
คุณผู้ชมครับ นี่เป็นแนวทางวิธีการทำที่ผมก็คาดไม่ถึง ผมนึกว่าการต้มที่เขากำลังบอกเมื่อกี้เนี่ย หรือว่าบอกผ่านไปแล้วเนี่ย เป็นการใช้เหมือนต้มข้าว แต่จริงๆเนี่ยใช้น้ำนิดเดียว เมื่อเทียบกับปริมาณของข้าว โดยสัดส่วนแล้วเนี่ย จะใช้ประมาณ 1 ต่อ 4 ด้วยซ้ำไปครับ เป็นปริมาณน้ำ 1 ส่วนกับข้าวที่มา 1 ตะกร้าตัวนั้นก็คือ 4 ส่วน ไม่เห็นน้ำแล้วครับตอนนี้ เหตุผลก็คือไม่อยากให้ข้าวแฉะ โอเค คุณผู้ชมครับเนี่ยผมจะกลับเขาขึ้นมานะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือข้าวที่คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันจะได้ข้าวแบบนี้ แห้งนิดนึง แต่ยังหนักเพิ่มขึ้นครับ
แล้วคั่วตัวนี้กัน คั่วให้มันให้สุกเลยนะ
โอ้ หนักครับ หนักเพิ่มขึ้น
ปล่อย ปล่อย ปล่อยเด็กก่อน
เอาวางตรงนี้ เอาละครับ นี่คือขั้นตอนต่อไป อันนี้คือเครื่องมือทุ่นแรง <coughs> เอาวางลง แล้วก็จะเข้ากับนี้แล้วก็เอาตัวนี้ออก นี่เข้าล็อก เข้า
ดึงไปจักหน่อยเด้อครับ
เรียบร้อยครับ แล้วอันนี้ไว้ครับ นี่คือจะตัวที่จะหมุน อ้าว พี่ครับ เปิดได้เลยครับ เอาเลย ตอนนี้
เทลงเลย
ค่อยๆเทลงไปนะครับ นี่ ประมาณ 40 ถึง 50 นาทีหลังจากนี้ เราจะได้ข้าวเม่าที่เป็นในรูปของข้าวเปลือก ยังไม่ได้ตำ จะได้ค่อนข้างแห้ง แต่ก็จะสุกทั่วอีกทีหนึ่ง
พัดไปไว้ตองอยู่ ตองอยู่ ตองอยู่
คุณผู้ชมครับ 50 นาทีผ่านไป สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปตำกัน
โอ้ย สายแน่ละเจ้าผู้แก่เป็นแว
คุณผู้ชมครับนี่คือขั้นตอนถัดมาหลังจากที่คั่วเสร็จแล้ว เราจะนำมาตำแบบนี้สมัยก่อนนี่ต้องตำแบบใช้ครกกระเดื่องหรือครกไม้ครกมือเนี่ยเรียกว่าครกแล้วก็สากใหญ่ๆเนี่ยตำตอนนี้ไม่ใช่แล้วใช้เทคโนโลยีแบบนี้มาดูกันนะครับ ข้ามมานี่เลยครับ การใช้ เทคโนโลยีทำให้การทำงานง่ายขึ้นและได้ปริมาณมากขึ้น หลังจากตำเสร็จแล้วก็จะเอามาผสมที่นี่ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือที่ตำเสร็จแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาตำแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเอามาใช้ใส่ในเครื่องสีข้าวจริงๆไม่ใช่ เป็นแค่การแยกส่วนที่เป็นข้าวเม่ากับแกลบซึ่งตำถูกแยกออกไป ดังนั้นจะได้ข้าวเม่าสดๆโดยไม่มีแกลบ หรือมีก็มีจำนวนน้อยมากรสชาติดี วันนี้เราได้รับความรู้มากมายจริงๆนะครับ เกี่ยวกับการผลิตและกระบวนการผลิตข้าวเม่า จริงๆแล้วต้องขอขอบคุณคุณลุงคุณป้าและคนตำบลโพสีที่ร่วมแบ่งปันภูมิปัญญาชาวบ้าน และผลิตข้าวเม่าอร่อยๆ ให้เราได้ทานกันนะครับ โอกาสหน้าเชฟเอจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปไหน เพื่อที่จะพบปะแลกเปลี่ยน ถ่ายทอดและส่งเสริมกระบวนการผลิตอาหาร จากภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาคนไทย ต้องติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ